สวัสดีครับวัยรุ่นครับ วันนี้น้าหนวดมี อุปกรณ์หนึ่งตัวนะที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ ตอนนี้ที่บ้านน้าหนวดจะมีปัญหาก็คือปลั๊กไฟไอ้โต๊ะทำงานของน้าหนวดมันจะไม่พอนะครับ แล้วก็ มันยังจะมีไอ้พวก อะไรล่ะอะแดปเตอร์เสียบสำหรับชาร์จโทรศัพท์ เพิ่มเติมอีกเวลาเราใช้งานนะครับ อันนี้เลยแก้ปัญหา นะก็คือ ด้านล่างของโต๊ะทำงานเนี่ยมันก็จะมี ตัวเต้ารับที่มันไม่ได้ใช้งานอยู่นะครับ มันเป็นช่องของสายอินเทอร์เน็ต ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวน้าหนวดจะถอด ตัวเต้ารับชุดนั้นเนี่ยออกนะครับ ก็ดูจาก insert ภาพที่น้าหนวดลงให้นะครับว่าลักษณะเต้ารับเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างของปลั๊กไฟนะครับไอ้เต้ารับตัวที่ว่าดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราน้าหนวดจะเอาไส้มันออกนะครับเอาไส้มันออกแล้วใส่ ไส้ของเต้ารับตัวใหม่เนี่ยเข้าไปแล้วก็ดึงไฟจาก จุดด้านบนที่มันเป็น เต้ารับอยู่แล้วเนี่ยเอาเข้ามาใช้งาน แล้วก็เต้ารับตัวใหม่ของน้าหนวดเนี่ยที่จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันก็ จะมีทั้งแบบตัวเต้ารับที่เสียบปลั๊กไฟนะครับสำหรับเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ ตัวเต้าสำหรับเสียบ USB ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ซื้อมา2ตัวนะ เดี๋ยวก็เอามาติดบริเวณ ห้องนั่งเล่นอีก1จุดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada ราคา ตัวละ184 บาทนะครับ ตัวละ184 บาทเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไม่แพงนะ เพราะว่าก่อนที่น้าหนวดจะสั่งซื้อเนี่ยน้าหนวดไปดูที่ไทยวัสดุมานะครับ ของไทยวัสดุเนี่ย เป็นเต้ารับแบบ เดียวกันคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีเต้าเสียบ USB ด้วยนะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ พร้อมกรอบนะ ตัวเดียวนะ ราคาอยู่ที่ 385 บาทหรือไงนี่แหละโอ้โหมันแพงว่ะ อันนี้ซื้อ2ตัวได้ราคา ตัวละ184 บาทนะครับ ก็ พอ บวกค่าขนส่งแล้วเนี่ยมันก็อยู่2ตัวตกที่399 2ตัว400แหละเนาะก็ตกตัว200 บาทนะครับ แต่มันไม่มีกรอบให้ไงนะครับ เพราะเราไม่ได้ต้องการอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งเพิ่มเติมกับตัวอุปกรณ์เก่าที่เรามีนะอ่ะนี่นะครับ สั่งมาจากบ้านแพ้วสมุทรสาครอ๋อจากสมุทรสาครนี่เอง นะครับอำเภอบ้านแพ้วนะ อ่ะ ดูกัน เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ ลองแกะดูซิหน้าตามันเป็นยังไง <laughs> บรรจุภัณฑ์ก็ไม่มีอะไรนะห่ออะไรมาเนี่ย <laughs> เขียนอะไรมาด้วยวะเดี๋ยว เขาเขียนว่า อะไรอะ ปลายสว่านเกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย <laughs> อันนี้อะไร ใบอะไรเนี่ยอยากจะใส่อ๋อไม่คงเป็นเศษกระดาษอะเนาะเศษกระดาษ นี่อะไร ชุดกราวคู่ 4x4 ขาว กล่องพิมพ์ทองไม่เกี่ยวแล้วล่ะ <laughs> หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ไปแล้ว ก็ ปลั๊กพวกนี้นะครับไซส์เนี้ยนะครับมันเป็นไส้ในที่เข้ากับ ปลั๊กบ้านทั่วไปได้เลยนะครับตามขนาดเลยนะครับสเปคที่น้าหนวดดูไว้นะครับไอตัวชาร์จชุดไฟชุดเนี้ย มันจะเป็นสเปค5โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับก็จะเป็นการชาร์จแบบ ชาร์จไม่ได้เร็วมากนะชาร์จแบบปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟแบบปกติ นะก็ช่อง USB มี2ช่องแล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์สำหรับ กดเพื่อใช้งาน มันเป็นสวิตช์ กดติดปล่อยดับ ไม่ใช่กดติดปล่อยดับ <laughs> กดติดกดดับนะเห็นไหมครับความสูงลักษณะความต่างนะครับตัวนี้เป็นสัญญาณไฟของตัว USB นั่นเองนะครับ ด้านหลังสเปคเป็นยังไงเดี๋ยวลองแกะดูสิ ลองแกะดูสักตัวนึงก่อน อ่ะดูใกล้ๆนะครับนี่หน้าตาของมัน นะครับ5โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับ USB charger นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ จะมีเสียงด้วย นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านทั่วไปนะครับ อ่ะดูด้านหลังตรงนี้แหละที่น้าหนวดกำลังกังวลว่า คือที่ไปดูที่ไทยวัสดุนะครับมันจะเป็นซ็อกเก็ตแยกกันนะครับ มันจะเป็นแยกปลั๊กแบบนี้1เซตเลยนะครับแยกออกไปอีกต่างหากแล้วก็ตัวเนี้ย1เซตเลยนะครับ เขาจะไม่ได้อยู่ในชุดเดียวกันแบบนี้ก็ต้องจำไฟหากันอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตัวนี้ก็ดีนะ ถือว่า ทำมาเป็นเซตแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ขนาดสายไฟนะที่ใส่ได้นะครับสำหรับชุดนี้ก็สำหรับตัว power นะครับก็ 1.5 ถึง 4 square มิลลิเมตรนะครับ อ่ะดูส่วนตัวของUSB charger นะครับก็5โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับตัวนี้ก็ผ่านมก.ด้วยนะมก.เลขที่ 166-2549 ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน อย่างน้อยสบายใจได้ว่ามันมีมาตรฐานรองรับนะ เดี๋ยวน้าหนวดจะลองไปติดตั้งและเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใช้งานดูนะครับ ไปเลยครับ เกิดปัญหานิดหน่อยครับวัยรุ่น ตัว ไอ้เต้ารับชุดเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นทรง Panasonic เนาะก็เป็นทรงมาตรฐานปัจจุบันนั่นแหละนะครับ จริงๆแล้วก็ถ้ามันเป็นทรง Panasonic เนี่ยมันจะเข้ากับ ทรงเก่าของหน้ากากของน้าหนวดไม่ได้นะครับเนี่ยดูง่ายๆเลย เห็นไหมครับมันจะมีแกลบอยู่นะครับ แล้วก็เวลาใส่ตัวนี้ไปมันก็จะมีแกลบอยู่มันจะเข้าไม่พอดีเห็นไหมครับ ทางแก้ไขก็เลยต้องไปซื้อ หน้ากากทรง Panasonic มานะครับก็ตัวนี้ไม่แพง 20 บาทเอง <laughs> นะครับก็เดี๋ยววัดให้ดูนะครับระยะมันก็จะพอดีกันเลยคราวนี้ ไม่ยากไม่ยากแก้ไข ทุกอย่างแก้ไขได้ ครับ จะให้ดูก่อนเห็นไหม จะเข้ากันพอดี นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับให้ดูด้านหน้านิดนึง เป๊ะ นะก็จะ มีแกลบเหลือแต่น้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าดีกว่า นะโอเคเดี๋ยวไปลองติดตั้งกันต่อนะครับ โอเคครับวัยรุ่นนี่ก็เป็นหน้าตาหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวขอบที่น้าหนวดเอามาใส่ก็กลับหัวไปสักหน่อย <laughs> ลืมดูนะครับกลับหัวไปสักหน่อยไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ถ้าเรา เปิด USB นะครับก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับเปิดสัญญาณไฟก็จะแสดงนะครับเดี๋ยวน้าหนวดลองดู ลองเสียบดูนะครับ ปั๊บ นี่ก็ขึ้นชาร์จเลย นะ ลองปิดดูสิ ปึ๊บ แต่ชาร์จก็หลุดเห็นไหมครับ ถ้ากดชาร์จ ปั๊บก็ขึ้นชาร์จเลย นะครับ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับวัยรุ่นสำหรับการเปลี่ยนชุดปลั๊ก USB นะครับลองไปหาซื้อกันดูนะครับตัวนี้ คิดว่าใช้ตามบ้านมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ จะได้ไม่ต้อง เต้ารับอะไรอะแดปเตอร์ของการเสียบชาร์จโทรศัพท์จะได้ไม่เกะกะด้วยนะครับใช้แค่สายอย่างเดียว โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ